โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Vietcong 2นะครับอาฮ่าตอนนี้ปะเคนก่อนแล้วถึงอ้าวเฮ้ยยังไงเฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหไม่ เปิดคลิปมาตายอีกแล้ว อย่างนี้มันรับบ่ได้
ไอ้น้องเวร อย่าเปิดไลฟ์มากนะ กูจะเป็นเจ้าของไลฟ์มึง
โอ้โห เอาแล้วครับคุณผู้ชม เอาแล้ว ครับ
What's so special about this SOAC guy, sir? He's a high-ranking guy in the ARVN intelligence.
อย่าเพิ่งรบกวนมันโมโหมันปี๊ด
He knows too much.
ขอแป๊บหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยลบเวียนแล้ว เยสเซอร์ เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวทโกงเวทโกงเวทโกงมาเอาแล้ว
In position, sir!
ไป take cover เร็วเร็วช่วยยิงมา
Stop it!
ไอเวทโกงแก เวทโกงแป๊บแป๊บกระสุนบรรจุ เอายิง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  นั่นแหละ ยิงยิงเอาดิ ยังไง โอเค เอาเฮ้ย
Sniper will kill me if I make a move right now.
เฮ้ย เพื่อน เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ๊ยโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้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 ย ไปแล้ว แล่แล้ว โอ้ยมันยิงคอยมันยิงคอยเฮืออีกแล้ว โอ้โห my god ดู โอ้ย my god โดนยิงโอ้ยกู โอ้ยน้ำตาจีเล็ด โอ้ย ยังไงสิ มา
What's so special about this SOAC guy, sir? He's a high-ranking guy in the ARVN intelligence.
หัวร้อนเพราะดู ไลฟ์ชื่อคลิปนี้
He knows too much.
มาเพราะดูไลฟ์แล้วมันของขึ้นยังไง ยังไงสิ
In position!
บัดเร็ว take cover
Stay in cover!
เดี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้วครับช่วยยิง โอ้โหมันยิงโอ้โหกูตายแล้วโอ้โห อาจจะหยาบนิดนึงต้องขออภัยเพราะเมื่อกี้หัวร้อนคุณผู้ชม โอเคเอาใหม่ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ตัดต่อนะครับเป็นคลิปสดๆนะครับผมอาจจะเป็นคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนิดนึงคือเป็นคลิปสดๆครับไม่มีการตัดต่อหรือใส่สี ตีไข่นะครับ
What's so special about this SOAC guy, sir?
ผม มา ตอนนี้คือบอกเลยว่า
He's a high-ranking guy in the ARVN intelligence.
แค้นครับ รอบนี้แค้นครับ
He knows too much.
แค้นครับมันยิงเรา2 รอบ3 รอบแล้วเนี่ยเวทโกงอ่ะฮะแม่นนักเหรอครับใช้ดักคูนอฟเหรอฮะเราอ่ะฮะ เฮ้ย ตอนนี้ดิโอ้โห โอ้โหเกือบตาย เร็ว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 
We have to get out!
หมอบก่อนหมอบลงหมอบลง
Come on, you sons of bitches! You want to live forever?
เหงาแล้วตอนนี้
No, wait! The sniper will kill me if I make a move right now.
เอาละครับตอนนี้ อู้โดนยิงอู้
ให้ทำใจว่า
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบจะเป็นเท่านี้ก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ ยังจนกว่าแล้วจะบุกไม่ได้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 
พอหลังจากกุมภาไปแล้วเนี่ยวันที่4กุมภาไปแล้วเนี่ย
โดนแล้ว ปืนกด บ้าเลือดแล้วเป็น USA บ้า เลือดแล้วมา
What's so special about this SOAC guy, sir?
เวียดโกงก็เวียดโกงเหอะ
He's a high-ranking guy in the ARVN intelligence.
มา ไม่ยอม ไม่รู้ ตายกี่รอบก็เอาจนกว่าจะได้อะคุณผู้ชมไม่ยอม
He knows too much.
ให้มันรู้ซะมั่งไผเป็นไผเดี๋ยวขับดีๆเพื่อนขับดีๆขับดีๆอย่าชน ไปแล้ว อย่างนี้ไม่ปลอดภัยอย่างนี้ไม่ปลอดภัย หลบหลังหลบหลัง
We have to get out! Stay in cover!
Take cover ลบ โอ้โหตาย โดนอะไรอ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วคืออย่าวิ่งก่อน
มีอะไรก็ปะทะอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นฉะนั้นให้ระวังนะคะ ต้องแก้ยังไงคะ ต้องแก้ยังไงเอาจริง
จะลง จะร้องไห้
What's so special about this SOAC guy, sir?
ไม่ ยอม ยังไง ไม่ยอมหนูยัง
He's a high-ranking guy in the ARVN intelligence.
ไงไม่ยอมยังไงก็ต้อง เอาให้ล่วง
He knows too much.
คือเอาตรงๆนะ เกมเนี้ยเป็นเกมเดียวอะครับที่หัวร้อนที่สุดอะครับ คืออุตส่าห์ตั้งเป็นโหมด easy แล้วนะเป็น very easy แล้วนะมันยังจับทางเราได้อะคุณผู้ชม น้อยเดี๋ยว take cover ไอ้นี่ก็ยิงเพลินอยู่เนี่ย โอเคไป ยิง เร็วโอเคเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ลากไปลากไปเร็วเร็วยิง cover ให้ โอเคพร้อม โอเค ตอนนี้ หมอกมีเขาเรียก
Phóng sắp tới, Mặt trận Giải phóng anh hùng
ไปไปไปจนกว่าเรา
nhân dân yêu nước ủng hộ,
ต้องรอจนกว่าจะมี หมอกโอเค
tiến hành đợt tổng công kích ngụy quyền Sài Gòn và bọn đế quốc Mỹ hung ác.
ตอนนี้ ฝ่าย เรา
Các đơn vị giải phóng kiên cường đang tấn công các mục tiêu quân sự
เอาฮอมาปั่น ป่วนแล้ว ยังไงยังไง ลากไปตรงนี้
khắp miền Nam ruột thịt của chúng ta.
ยังไงโอเค
Đồng bào miền Nam thân yêu,
เป็นไงบ้างเพื่อน
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại,
โอเค
cha già dân tộc cùng với các đồng chí lãnh đạo của mặt trận và đảng Lao động
โอ เคจนกว่า จะได้เนาะไป ลุย
đang kêu gọi toàn thể đồng bào lấy võ khí đứng lên, đánh đuổi bọn ngoại xâm và tay sai của chúng. Công nhân, nông dân và tất cả mọi người đang rên xiết
แป๊บหนึ่ง ต้องเล่นเก็บ เสียงมันถึงจะไม่ได้ยินเสียง
thống trị của ngụy quyền Sài Gòn,
เดี๋ยว
hãy cầm súng đứng lên chiến đấu cho tự do.
อาฮ่า
Ta sẽ thắng, Việt Nam sẽ tự do.
มานี่ หยุด
Giờ giải phóng sắp tới,
อย่าขยับ อยู่ไหน
mặt trận giải phóng anh hùng được nhân dân yêu nước ủng hộ,
จ้าเอ๋ เขา ให้โอ้ โหปืนคาบ
tiến hành đợt tổng công kích ngụy quyền Sài Gòn và bọn đế quốc Mỹ hung ác.
ศิลา โอ้โหคาบศิลา ด้วยนะ ไอ้ยะ แม่ปืนนี้โอ้โหได้ใจ
Các đơn vị giải phóng kiên cường đang tấn công các mục tiêu quân sự tại khắp miền Nam ruột thịt của chúng ta.
จริงๆมา
Đồng bào miền Nam thân yêu,
เปิดประตูอ้าวทางไหนล่ะ นี่
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại,
ฮะไปทางไหนล่ะนี่
cha già dân tộc cùng với các đồng chí lãnh đạo của mặt trận và đảng Lao động
ทาง ไหนล่ะ นี่ อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นทาง
đang kêu gọi toàn thể đồng bào hãy lấy võ khí đứng lên, đánh đuổi bọn ngoại xâm và tay sai của chúng.
ลงแล้ว โอเค ขึ้นซ้ายบน ขึ้นเปิดประตู
Công nhân, nông dân và tất cả mọi người đang
ปั๊บ จะเอ๋
không chỉ của ngụy quyền Sài Gòn,
เรียบร้อย โอ้โหเกือบ ตาย
hãy cầm súng đứng lên chiến đấu cho tự do.
เดี๋ยว มาเนี่ย
Ta sẽ thắng, Việt Nam sẽ tự do.
ฮิว แป๊บ มาโอ้ โหมันยิง
Đợt giải phóng sắp tới, mặt trận giải phóng anh hùng được nhân dân yêu nước ủng hộ, tiến hành đợt tổng công kích ngụy quyền Sài Gòn và bọn đế quốc Mỹ vô pháp.
หลบ เร็ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเจ็บโอ้โหมัน ยิ
Các đơn vị giải phóng kiên cường đang tấn công các mục tiêu quân sự tại khắp miền Nam ruột thịt của chúng ta.
งย้อย มันยิงย้อย เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้โหแย่แล้วตอนเนี้ย mission นี้ mission ยากด้วย
Đồng bào miền Nam thân yêu,
สิ ไม่ใช่ mission ง่ายด้วยโอ้โหไม่ใช่
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại,
quest ง่ายด้วยเนี่ย
cha già dân tộc cùng với các đồng chí lãnh đạo của mặt trận và đảng Lao động
เอาแล้วเอาแล้ว พัดจับปั๊บ
đang kêu gọi toàn thể đồng bào hãy lấy võ khí đứng lên,
ฮ่า เฮ้ย
đánh đuổi bọn ngoại xâm và tay sai của chúng.
โอ๊ย
Công nhân, nông dân và tất cả mọi người đang
ไม่ยิง เดี๋ยว คาบศิลาแป๊
không chỉ của ngụy quyền Sài Gòn,
บหนึ่ง แกกล้ายิงกับฉันเหรอ
hãy cầm súng đứng lên chiến đấu cho tự do.
ฮะ
Ta sẽ thắng, Việt Nam sẽ tự do.
โอ้โห โอเคครับผม
Đợt giải phóng sắp tới,
ก็เป็นไงกัน บ้างครับ
mặt trận giải phóng anh hùng.
สำหรับเกม Vietcong 2นะครับผมภาคพิสดารครับผม เป็นภาคพิสดารพิเศษนะครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ